สวัสดีครับ อ่า หลังจาก ห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไปนานเลย ก็วันนี้มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบตะเกียงสีชมพูนะครับ สำหรับสาวๆนะครับ ที่ชื่นชอบสีชมพูก็ตัวนี้เป็นชุดของตะเกียงนะครับ ปี สองพันสิบหก อ่า ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระชับปอง มันก็จะเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ มันจะถูกบรรจุมาในอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ก็ได้มานะครับ เนี่ย คล้ายๆมันต้องไปหยอด ไปหยอด อ่า หยอดเหรียญแล้วก็ปั่นออกมานะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ ว่าของจริงเป็นไง แต่ว่าพอไอ้เครื่องมันอะ แต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนของที่ไทยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวจำลองนะครับ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี อืม สวยงามนะครับ หลี เร่งหลีอยู่ข้างหน้าเลย เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ สามก้อนนะครับ ตัวนี้เป็นเร่งหลีแบบ อ่า เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ แต่ว่าบางรุ่นก็จะอยู่ด้านหลังเป็นสวิตช์เปิดปิดก็ได้เหมือนกันนะครับ สวยงาม ก็จะมี เอ่อ กระเช้าของเขาอยู่นะครับ แต่ผมเอาออกไป แล้วก็เจ้าตัวใหญ่ของเราก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สภาพก็น็อตอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งาน ตัวโป๊ะเขา ให้ดูตัวโป๊ะ อุ้ย นั่นไง เกือบแล้ว ตัวโป๊ะเขานะครับ ก็จะเป็นลาย เดี๋ยวนะ ตัวโป๊ะเขาก็จะเป็นลายรถนะครับ อ่า เป็นเหมือนลายแคมปิ้งนะครับ อืม ตัวโป๊ะออกเป็นลายแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัวตะเกียงเนี่ยก็เป็นตระกูลซีซั่นทั้งหมดนะฮะ เป็นตระกูลซีซั่นทั้งหมด ก็น่าเก็บสะสมอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ราคาก็ขึ้นอยู่นะ โอเค เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้หมวกของมัน เป็นชุดที่น่าสะสมอีกหนึ่งชุดนะครับ หา ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้า มีคนเอาออกมาก็ถ้าชอบก็จับได้เลยนะครับ สีสวย สีสันสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับการสะสม ถ้าชื่นชอบ เก็บไว้ได้นะครับ ไม่เสียหลาย ราคาก็มีแต่จะขึ้นนะครับ เจ้าตัวนี้ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ช่างเทคนิคไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ